ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง สาม ไข่สุดซ่านะคะ วันนี้เราได้กระปุกออมสินนะคะ มาจากธนาคารธกสนะคะ เราฝากเงิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะได้กระปุกออมสินน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ ใครชอบบ้างคะ
นี่เอาไว้ใส่ นะคะป้าชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
นี่นะคะอยู่ข้างหลังนี่ค่ะ
ข้างหลังของมัน ข้างหลังเป็นตูด ข้างหลังเป็นตูดน่ารักมากเลยค่ะ
เป็นหางค่ะ
เป็นหางตูดนะลูก
ไม่ใช่เป็น นี่นะคะ
นะ
อันนั้นคนไหนอยากได้นะคะให้ไปฝากวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบห้านะคะ หรือจนกว่าของจะหมดนะคะ
ค่ะ
ธนาคารธกสนะคะห้าร้อยบาทขึ้นไปค่ะ
ค่ะถ้าน้องๆหนูๆอยากได้นะคะ
ไหนโชว์หน่อยค่ะใกล้ๆ
ก็ไปธกสนะคะ
นี่นะคะ
นี่ค่ะลูกชายน้องๆพี่ๆนะ
อ่าตอนตอนตอนกลางคืนนะคะ ปิดไฟนะคะ ข้างในตรงท้องช้างจะเรืองแสงนะคะ เรืองแสงได้ด้วย
จริงเหรอแม่
เข้าไปดูในบ้านฟางเห็นไหม
ไม่ได้มันยังไม่มืด มันต้องให้มันมืดก่อน
มันเห็นอยู่นะ
ต้องให้มันมืดกว่านี้ใช่ไหมคะ
นี่นะคะ น่ารักมากเลย
อืมไหนเข้าไปบ้านฟางสิไปโชว์ในบ้านฟางสิ
ค่ะจับ
เข้าไปในบ้านฟางดูสิ
เฮ้ยมันแข็งอยู่
โอ้ เรืองแสงนะอุ้ยแม่มันเรืองแสง
ไม่ใช
นี่มันจะเรืองแสงตรงนี้
่
นี่ค่ะเรื่อง
ขอใกล้ไว้มันเรืองแสง
ไหนไข่ปลาดูหน่อยสิ
อุ้ยนี่ไงแม่
นี่ค่ะ
ไม่ตอนมืดมันถึงจะเรืองแสง
เป็นสีมิ้นมิ้นสวยดี
อืมอ่า
นี่บ้านฟางของเราก็เสร็จแล้วนะคะที่เราสร้างไว้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดแชร์กด subscribe นะคะ และใครที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามด้วยนะคะ
ใช่กดติดตามกดติดตามแล้วเรานะคะใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะได้จ้า
อะไร สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย